เมื่อกล่าวถึงเครื่องบินขับไล่ที่ผสมผสานเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้ากับประสิทธิภาพการรบในสนามจริงอย่างแท้จริง หนึ่งในชื่อที่ไม่อาจมองข้ามได้คือ F-16 แกซูฟหรือซูฟาซึ่งในภาษาฮีบรูหมายถึงพายุชื่อนี้ไม่เพียงเป็นคำเปรียบเปรยถึงพลังของเครื่องบินเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงบทบาทเชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญของมันในกองทัพอากาศอิสราเอล เครื่องบินรุ่นนี้พัฒนาขึ้นจาก F-16D Block 52 โดยปรับแต่งและอัปเกรดเป็นพิเศษตามความต้องการของกองทัพอากาศอิสราเอล โดยเฉพาะการบินครั้งแรกของซูฟเกิดขึ้นในวันที่ 23 ธันวาคมคำคุณศัพท์ซ2003 และเริ่มเข้าประจำการใช้งานจริงเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2004 ภายใต้โครงการพิสพเวเวจุดเด่นที่สำคัญของเครื่องบินลำนี้ ไม่ใช่เพียงแค่รูปลักษณ์หรือสมรรถนะที่ดุดัน แต่ยังรวมถึงการผสมผสานระบบอิเล็กทรอนิกส์และอาวุธขั้นสูงอย่างลงตัว เพื่อให้สามารถตอบสนองภารกิจที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการรบกลางอากาศการโจมตีเป้าหมายบนพื้นดิน หรือการปฏิบัติการภายใต้สภาพอากาศที่เลวร้าย รวมถึงเวลากลางคืนที่ทัศนวิสัยต่ำโครงสร้างของซูฟาถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถันตัวเครื่องใช้เครื่องยนต์แควออนวิทย F 100 PW-229 ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่ให้แรงขับสูงในระดับเดียวกับที่ใช้ใน F-15 ระหามสิ่งที่โดดเด่นคือการติดตั้ง Conformal Fuel Tank หรือ CFT ซึ่งเป็นถังเชื้อเพลิงเสริมที่แนบกับลำตัวช่วยเพิ่มปริมาณน้ำมันมากขึ้นถึง 50%โดยไม่ส่งผลกระทบอย่างชัดเจนต่อสมรรถนะการบินข้อดีของ CFT คือสามารถเพิ่มระยะปฏิบัติการได้อย่างมีนัยสำคัญ โดยไม่ต้องพึ่งพาการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ และยังคงรักษาความคล่องตัวของเครื่องบินในระดับสูงบนสันหลังของตัวเครื่อง ยังมีการติดตั้งโครงสร้างพิเศษที่เรียกว่า All Suspense ซึ่งใช้สำหรับติดตั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์และระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ วงเล็บเปิด Electronic Warfare หรือวงเล็บปิดขั้นสูง โดยเทคโนโลยีเหล่านี้ส่วนใหญ่พัฒนาโดยอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของอิสราเอล เช่นระบบเตือนภัยล่วงหน้า ระบบต่อต้านการรบกวน และระบบป้องกันอาวุธนำวิถีระบบอาวุธ และเซ็นเซอร์ของซูเฟอร์นั้นจัดอยู่ในระดับแนวหน้าของโลก F-16 กใช้เรดาร์นิวตันเพื่อแอมพี-68 วงเล็บเปิดเววงเล็บปิด9รุ่นล่าสุดจากนาเรลอกรามงซึ่งมีความสามารถในการตรวจจับเป้าหมายในระยะไกล และสามารถแผนที่พื้นดินได้อย่างแม่นยำผ่านโหมดซินียาทีแคพอทอเรตวงเล็บเปิดซาร์วงเล็บปิดนอกจากนี้ยังติดตั้งกล้องส่องและระบบเลเซอร์สำหรับการล็อกเป้าหมายบนพื้นดิน โดยอาศัยพอดรอฟแฮแวดหนิงแย่หรือยีซึ่งทำให้สามารถโจมตีด้วยอาวุธนำวิถีอย่างแม่นยำสูงแม้ในสภาพแวดล้อมที่ทัศนวิสัยต่ำในด้านการควบคุมและการแสดงผลสำหรับนักบิน ซูฟาใช้หมวกนักบินแบบแบบวิดไดเอลซึ่งเป็น Helmet Mounted Display ที่สามารถแสดงข้อมูลยุทธวิธีต่างๆ และล็อกเป้าหมายด้วยการเคลื่อนไหวของดวงตาได้ จุดเด่นของระบบนี้คือช่วยให้นักบินสามารถมองออกนอกกรอบเลยได้ และยังสามารถยิงอาวุธไปยังเป้าหมายที่อยู่นอกแนวหน้าของเครื่องได้อย่างแม่นยำด้านการป้องกันตัว ซูเฟมาพร้อมเพราะระบบอยู่ที่ทันสมัยมากอาทิระบบเตือนภัยเซสลบ3,000 ของแอริสเวซึ่งรวมเอาการตรวจจับและแจ้งเตือนภัยจากเรดาร์ข้าศึก และระบบปล่อยเป้าลวงอัตโนมัติวงเล็บเปิดดึกวงเล็บปิดรวมถึง jammer เพื่อต้านทานระบบนำวิถีของข้าศึกนอกจากนี้ ยังมีระบบแยกเป้าหมายเทียมที่สามารถหลอกลวงขีปนาวุธได้อย่างมีประสิทธิภาพเทียบได้กับ F-50 ของสหรัฐในด้านอาวุธ F-16 แกรองรับอาวุธที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นอาวุธอากาศสู่อากาศระยะไกลอย่าง M-120 AMRAAM รวมถึงแพทหัว-4ใน 5 และรือที่พัฒนาโดยอิสราเอลเองขณะที่อาวุธอากาศสู่พื้นนั้นมีทั้งเดแดม W -88 ฮัม-84 วอลพุนและแม้แต่ขีปนาวุธแล้วที่เป็นอาวุธนำวิถีความแม่นยำสูงระยะโจมตีของซูฟาสามารถทะลุได้ไกลกว่า 900 กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ซึ่งหมายความว่ามันสามารถโจมตีเป้าหมายในอิหร่านหรือแอฟริกาเหนือได้โดยตรงการปฏิบัติการจริงของ F-16 แกเริ่มขึ้นในปี 2004 โดยมีบทบาทสำคัญในปฏิบัติการต่อต้านกลุ่มติดอาวุธในฉนวนกาซาซีเรีย และเลบานอนหนึ่งในภารกิจที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดคือในช่วงปี 2021 ที่ซูฟาถูกใช้ในการทำลายอุโมงค์ลักลอบขนอาวุธ และเป้าหมายระดับสูงอย่างแม่นยำ รวมถึงการเผชิญหน้ากับระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิหร่านในบางพื้นที่ในปี 2025 กองทัพอากาศอิสราเอลได้เซ็นสัญญามูลค่า 80 ล้านดอลลาร์กับบริษัท Elbit Systems เพื่ออัปเกรดระบบ Safe Protection Suite โดยใช้เทคโนโลยี AI ผสานกับการประมวลผลแบบเรียลไทม์เพื่อให้เครื่องบินสามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามจากขีปนาวุธพื้นสู่อากาศได้ภายในเวลาเพียงเสี้ยววินาที เพิ่มความปลอดภัยและประสิทธิภาพในการรบอย่างก้าวกระโดดอย่างไรก็ตามซูฟาก็ยังมีข้อจำกัดที่ต้องพิจารณา ตัวเครื่องมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นจาก CFE และระบบเสริมทำให้ต้องพึ่งพาเครื่องยนต์แรงสูงอย่าง F100 PW-229 อย่างมากอีกทั้งต้นทุนต่อหน่วยของเครื่องบินก็สูงโดยในปี 2006 อยู่ที่ประมาณ 70 ล้านดอลลาร์ต่อเครื่อง และเพิ่มเป็นกว่า 80 ล้านดอลลาร์ในปี 2025 จากการอัปเกรดต่างๆ นอกจากนี้ระบบ U และหมวกแสดงภาพขั้นสูงยังต้องการการซ่อมบำรุงและบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญสูง จึงไม่เหมาะกับประเทศที่ไม่มีโครงสร้าง support ด้านเทคนิคเพียงพอในภาพรวม F-16 แก๊สฟองไม่ใช่แค่เครื่องบินขับไล่ที่ถูกปรับแต่งจาก F-16 ธรรมดา แต่เป็นแพลตฟอร์มทางยุทธศาสตร์ที่อิสราเอลสร้างขึ้นมาอย่างเฉพาะทางเพื่อให้สอดคล้องกับแนวทางการรบยุคใหม่อย่างสมบูรณ์แบบ มันคือเครื่องบินที่สามารถปฏิบัติงานในสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายที่สุดได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังรองรับการทำงานร่วมกับ F-15 และ F-35 ได้อย่างไร้รอยต่อซูฟาจึงไม่ใช่เพียงแค่พายุที่เคลื่อนตัวเหนืออากาศ แต่คือเครื่องหมายของความมุ่งมั่นของอิสราเอลในการรักษาเสถียรภาพและความมั่นคงของประเทศในทุกยุคสมัย มันจะยังคงเป็นกำลังหลักของยอบไปอีกหลายปีข้างหน้าอย่างแน่นอน